ท่องศูนย์กลางอารยธรรมขอม กินข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ซื้อผ้าไหมมัดหมี่ ของดีกู่กาสิงห์ ชุมชนกู่กาสิงห์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ด หกสิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ แปดจุดสาม ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม ห้า หมู่บ้าน ซึ่งทำเลที่ตั้งบ้านกู่กาสิงห์เคยเป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ต่อเนื่องมาถึงสมัยขอม ทำให้มีโบราณสถานคู่บ้านจำนวน สาม แห่ง คือ หนึ่ง กู่กาสิงห์ สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ สิบหก ราวพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ตามคติความเชื่อศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย นับถือพระศิวะเป็นมหาเทพ จัดอยู่ในรูปแบบศิลปะแบบบาปวน สอง กู่พลวิทย์ สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ สิบหก ตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดู แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าสร้างในลัทธิไสยวนิกายหรือลัทธิไวษณพนิกาย สาม กู่พลระฆัง สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ สิบแปด ตามคติความเชื่อพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน จัดอยู่ในกลุ่มศิลปะแบบบายน มีลักษณะเป็นอโรคยาสาร หรือวัดในพระพุทธศาสนา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้คัดเลือกให้ชุมชนกู่กาสิงห์เป็นหมู่บ้านเป้าหมายตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการส่งเสริมให้หมู่บ้านซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่มีเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น มีแหล่งท่องเที่ยว สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม และใช้จ่ายในหมู่บ้าน โดยให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่อบอุ่น ประทับใจ และอยากกลับมาเที่ยวซ้ำอีก ด้วยวิธีการเชื่อมโยงสินค้าโอท็อปให้สอดคล้องกับท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิต แหล่งท่องเที่ยวและบริการ โดยยึดกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชน เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน และก่อให้เกิดรายได้ให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง ซึ่งจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการส่งผลให้เกิดการพัฒนากิจกรรมทางการท่องเที่ยว หก ฐานคือ ฐานเรียนรู้การทอผ้าไหม ฐานพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ฐานเรียนรู้วรรณกรรมพื้นบ้าน ฐานเกษตรผสมผสาน ฐานตัดลายกระดาษ ฐานโบราณสถาน โดยมีมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ เป็นแกนหลักในการต้อนรับนักท่องเที่ยวร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว โดยเน้นไปที่การท่องเที่ยวโบราณสถาน และสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชน และมีโฮมสเตย์จัดไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนจำนวน สิบสาม หลัง โดยมีผลิตภัณฑ์เด่นของชุมชนประกอบด้วย ผ้าไหมลายเต่าทอง ผ้าไหมลายสาเกต ผ้าไหมลายประยุกต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าไหมอาทิ กระเป๋าจากผ้าไหมรูปแบบต่างๆ ที่ได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยมีศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี นอกจากนี้หมู่บ้านท่องเที่ยวกู่กาสิงห์ยังมีข้าวหอมมะลิที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของข้าวหอมมะลิชั้นดีจากทุ่งกุลาร้องไห้ ที่มีคุณสมบัติคือเป็นข้าวที่เก็บเกี่ยวในระยะพลับพลึงทำให้มีความหอมและรสชาติดี โดยชุมชนรวมกลุ่มกันจำหน่ายในตราสินค้ากู่กาสิงห์และมีข้าวประเภทอื่นๆด้วย อาทิ ข้าวเหนียวดำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่ผลิตโดยชุมชนและนำมาแปรรูปในชุมชน จากอัตลักษณ์ที่โดดเด่นและความเข้มแข็งของชุมชน ปัจจุบันหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว บ้านกู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเป้าหมายในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐ ภายใต้ชื่อบริษัทประชารัฐรักสามัคคีร้อยเอ็ด วิสาหกิจเพื่อชุมชน จำกัด